เราจะมาเช็คการทำงานเครื่องตัวนี้ก่อนแพ็คจะส่งให้ลูกค้านะครับ เครื่องนี้เป็นเครื่องที่ 3 แล้วที่ลูกค้าสั่ง เรามาดูโดยรอบ อันนี้คือจะดูคร่าวๆแล้ว แล้วก็จะมาเช็คระบบการทำงานไวๆเลย อันนี้ 220 โวลต์คือไฟบ้านครับเปิดแล้วถ้าเข้ามาทางซ้าย แบตเตอรี่ โอเคครับ แผ่นปิดหัวแก๊สปิด 100% โอเคครับ